ฟิล์มหนัง สิบหก มม จากกลุ่มนี้นะครับ ชยันต์ภาพยนตร์อยู่ที่อำเภอพุทไธสงจังหวัดบุรีรัมย์นั้น เรียกว่าได้มาแบบฟลุกนะครับ เพราะว่าระหว่างที่กินส้มตำอยู่นั้นนะครับ แม่ค้าส้มตำ ถามว่าจะไปไหนนะครับ พวกเราบอกว่าจะไปหาฟิล์ม เขาก็เลยบอกว่าให้ไปดูที่โปโลเทคนะครับ ก็ที่นี่แหละครับ เขาบอกว่าเคยฉายหนังเก่า น่าจะมีฟิล์มนะครับ ให้เรามาดูนะครับ พวกเราเข้าไปดูนะครับ แล้วก็นี่คือสิ่งที่ โปโลเทคหรือว่าชยันต์ภาพยนตร์นั้นเก็บไว้นะครับ นี่เครื่องฉาย สิบหก มม ในอดีตเลยนะครับ เห็นไหมครับ หลายเครื่องนะครับ เก็บไว้ แล้ววันนั้นนะครับ เราก็โชคดีนะครับ ได้เจอพี่โปโลนะครับ นี่ไปปิดหนังนะครับ นี่ครับพี่โปโล พี่โปโลพอรู้ว่าเราจะหาฟิล์มหนัง สิบหก มม แกก็เลยไปรื้อแบบนี้แหละครับ เห็นไหมครับ อยู่ในกระเป๋านะครับ นี่ครับหนัง สิบหก มม รื้อออกมาเป็นหนังเก่ามากนะครับ สองพันสี่ร้อย กว่าๆนะครับ วันนั้นเราได้ หนัง สิบหก มม จากพี่โปโลนี่อยู่หลายม้วนนะครับ ก็เรียกว่าโชคดีนะครับที่แม่ค้าส้มตำนั้นทักเรานะครับ ไม่งั้นเราก็จะไม่เจอฟิล์มชุดนี้นะครับ ซึ่งเป็นหนัง สิบหก มม นะครับ หาดูได้ยากนะครับ นั่นคุณจุ๊บนะครับ คุณนุนะครับ พี่โปโลเองก็เก็บไว้โดยไม่รู้ว่าเรื่องอะไรเหมือนกันนะครับ พอเราได้มาเราฉายดูแล้วก็รายงานต่อพี่โปโลนะครับว่าเป็นหนัง สิบหก มม นะครับ ที่หาดูที่ไหนไม่ได้นะครับ พี่โปโลแกทราบแกก็ดีใจนะครับ เพราะว่าตั้งแต่รุ่นคุณพ่อของพี่โปโลนั้น ฉายหนัง สิบหก มม มาก่อนนะครับ ซื้อมาขายไปนะครับ ฟิล์มก็มีคนมาขอไปบ้างนะครับ นี่เป็น สิบหก มม ชุดสุดท้ายที่เหลืออยู่นะครับ ก็เก็บไว้นะครับ แล้วพอทราบความประสงค์ของพวกเรานะครับ แกก็ดูเราทางเฟซเหมือนกันนะครับ แกก็เลยบอกว่า เอาไปไว้ที่พวกคุณจะมีประโยชน์มากกว่านะครับ วันนั้นก็เลยได้ฟิล์มหนัง สิบหก มม มานะครับ เราไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ